งานชิ้นที่4นะครับนักเรียนก็คือการเขียน ภูเขาแล้วก็พื้นดินนะครับสีที่ใช้ก็สีน้ำเงินอุลตรามารีนสีเหลืองเข้ม นะครับเหลืองแกรมบอก หรือ yellow ochre ก็ได้แล้วก็สีน้ำตาลนะครับใช้3สี วิธีการก็ แบ่งกระดาษเสียก่อนครับ ใช้ดินสอแบ่งนะครับแต่ในกรณีนี้ครูจะใช้สีแบ่งเวลาแบ่งให้ด้านบน2ส่วนด้านล่าง1ส่วนนะครับ บน1ส่วน ด้านบน2ส่วนด้านล่าง1ส่วนนะครับอย่างเนี้ยแบ่งไว้ก่อนจากนั้นเราก็เขียนส่วนที่เป็นภูเขาก่อนเลยใช้สีอุลตรามารีนครับ ผสมให้บางๆหน่อยนะครับอุลตรามารีนผสมบางๆให้เจือจางนะครับ ผสมให้เจือจางเลย ผสมน้ำเยอะๆนะฮะ แล้วก็ เขียนเป็นทิวเขาขึ้นมาก่อนครับ จากนั้นก็ป้ายลงไปให้เต็มครับ ป้ายสีลงไปให้เต็ม บางๆนะครับ ให้เต็ม ทิวเขาตรงไหนที่ไม่สวยเราอาจจะเสริมก็เสริมเข้าไปครับ โอเค นี่คือส่วนที่เป็นภูเขา ลูกแรกก็คือลูกที่อยู่ไกล จากนั้นเรารอให้ภูเขาลูกแรกเนี่ยมันแห้งสนิทนะครับเดี๋ยวเราก็มาเขียนภูเขาลูกที่สอง ซ้อนกันลงไปนะลูกแรกต้องบางๆนะครับสีต้องบางๆนะ เวลาป้ายสีก็พยายามไม่ต้องไปซ้ำมันนะครับถ้าซ้ำแล้วสีมันจะหม่นมันจะไม่สดไม่ใสนะครับ จากนั้นก็เขียนภูเขาลูกที่สองนะโดยการผสม สีน้ำเงินอุลตรามารีนนี่แหละครับแต่ผสมให้เข้มข้นกว่า ภูเขาลูกแรกนะครับให้เข้มข้นกว่า ผสมน้ำให้เข้มข้นกว่าภูเขาลูกแรก จะเขียนภูเขาลูกที่สองได้ก็ต่อเมื่อภูเขาลูกที่หนึ่งที่นักเรียนเขียนไว้เนี่ยมันแห้งสนิทแล้วนะครับให้มันแห้งสนิทแล้วนะ ตอนนี้ กระดาษของครูก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลานะครับครูจะเขียนภูเขาลูกที่สอง ทับซ้อนกันไปเลยเนี่ยภูเขาลูกที่สอง เขียนทับลงไปเลยครับ รูปร่างหน้าตาก็อย่าให้มันเหมือนเดิมนะครับ จริงๆอ่ะถ้ากระดาษมันแห้งสนิทเนี่ย ถ้าภูเขาลูกแรกที่นักเรียนเขียนไว้มันแห้งสนิทเนี่ย ขอบตรงนี้มันจะคมนะครับ เพราะนั้นต้องรอให้แห้งสนิทเห็นไหมบริเวณตรงนี้ กระดาษมันเริ่มแห้งแล้ว ขอบมันก็จะคมนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเขียนทับภูเขาลูกแรกที่นักเรียนเขียนไว้ได้เลยนะครับ นี่คือ ภูเขาลูกที่สอง นะครับที่มันทับซ้อนกันโอเคเราได้ภูเขาซ้อนกันสองลูกแล้วทิวเขาซ้อนกันสองลูกแล้วนะครับจากนั้นก็มาเขียนส่วนที่เป็นพื้นดินครับ ถ้าให้นักเรียนสังเกตว่าตรงด้านล่างของภูเขาตรงนี้มันแห้งหรือยังถ้ามันแห้งแล้วก็เขียนต่อได้เลยแต่ถ้ายังไม่แห้งก็รอให้มันแห้งนิดหนึ่งนะครับรอให้ภูเขาที่เรียนเขียนนี่แห้งนิดหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ลงได้เลยทีนี้ครูแนะนำว่าการเขียนส่วนที่เป็นพื้นดินเนี่ยถ้าเราเขียนเปียกบนแห้ง เรากลัวไม่ทันนะครับ ให้เราระบายน้ำลงไปก่อนส่วนที่เป็นพื้นดินนะครับ ระบายน้ำลงไปให้ชุ่มๆก่อนน้ำต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับในกรณีนี้น้ำของครูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แล้วนะครับ เราเรียนเขียนจริงก็ควรจะใช้น้ำสะอาดนะฮะ ลูบน้ำไปก่อน แล้วอย่าเพิ่งไปลงสีนะครับรอให้กระดาษของเรามันหมาดๆนิดนึงจากนั้นเราค่อยลงนะ ค่อยลง เริ่มต้นด้วยสีเหลืองก่อนนะสีเหลืองแนะนำว่าให้เอาสีน้ำตาลมาผสมนิดนึง นะมันจะได้เข้มขึ้น นะครับ แตะลงไปครับแตะไปด้านบนก่อน ด้านบนอย่างนี้เราแตะลงไปก่อนครับแตะ ถ้าเป็นกระดาษที่มันยังหมาดๆหรือเปียกๆอยู่สีมันก็จะฟุ้งออกไปเห็นไหมครับ จากนั้นก็เอาสีน้ำตาลมาไล่ต่อ มาแทรกต่อ เอาสีน้ำตาลมาไล่ต่อ แทรกต่อเวลาแทรกเนี่ยก็ไม่ต้องไปลากเป็นเส้นตรงนะครับเดี๋ยว ปาดปาดป้ายป้ายแทรกลงไปมันสีมันจะเข้มบ้างจางบ้างก็ปล่อยลงไปนะครับ จากนั้นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับเรียนแต่ว่าให้แตะสีน้ำเงินนิดนึงมาผสม น้ำเงินนิดหนึ่งมาผสม มันจะได้น้ำตาลหม่นๆเข้มๆระบายต่อครับด้านล่างอย่างนี้มาระบายต่อ แตะลงไปก็เป็นการไล่น้ำหนักในโทนสีน้ำตาลนะครับ ไล่ต่อ ให้เราสังเกตว่าถ้าส่วนที่เป็นพื้นดินของเรียนมันยังเปียกอยู่เราแทรกส่วนที่เป็นหญ้าลงไปครับแทรกหญ้าลงไปคือใส่หญ้าให้เขาก็น้ำเงินผสมกับเหลืองครับ น้ำเงินผสมกับเหลือง ก็จะได้ออกเขียวเขียวเขียวแตะส่วนที่เป็นกอหญ้าลงไปครับ แตะส่วนที่เป็นกอหญ้าลงไป ถามว่าหญ้าทำไมไม่เขียวเลยเพราะว่า ก็ไม่จำเป็นต้องใส่สีสดๆนะครับ แตะไป ตรงไหนอยากให้มันมีหญ้าขึ้นนักเรียนก็แตะลงไป มันก็จะฟุ้งเองนะครับ จะฟุ้งไปประมาณนี้ เราก็จะได้ส่วนที่เป็นภูเขาและส่วนที่เป็นพื้นดินแล้วครับ ส่วนที่เป็นท้องฟ้าเราเขียนมาแล้ว ตอนนี้เราฝึกเขียนภูเขาแล้วก็พื้นดินครับ